อาการแบบนี้นี่ก็คือปั๊มน้ำเนี่ยมันไม่หมุนแล้วปั๊มน้ำติดปั๊มน้ำตัวนี้ใช้มาประมาณสักสิบห้าปีแล้วนะครับปั๊มน้ำเก่านะสิบห้าปีแล้วเป็นปั๊มหอยโข่งขนาดหนึ่งแรงทีงนี้เราจะมาดูวิธีการซ่อมปั๊มน้ำหอยโข่งขนาดหนึ่งแรงกันนะครับ บําขนาดหนึ่งแรงเนี่ยบําหอยโข่งขนาดหนึ่งแรงเนะส่วนใหญ่แล้วตัวมอเตอร์นี้มันไม่ค่อยจะมีปัญหาอะไรหรอกครับส่วนใหญ่แล้วมักจะเกิดจากชุดใบพัดจ่ายน้ำมากกว่า สนิมมันจัดนะครับใช้คอนช่วยหลุดออกมาแล้วเห็นไหมครับสนิมอันนี้คือสาเหตุที่ทำให้ปั๊มไม่หมุนนะครับมันอนเนกประสงค์กำจัดสนิม แล้วก็เหมือนเดิมครับน้ำมันลเนระสงค์ผมจะลองเปิดเบรกเกอร์เดี๋ยวคราวนี้จะดูว่ามันจะหมุนหรือไม่หมุนนะครับ เ็นไหมครับตอนนี้ใช้งานได้แล้วมอเตอร์หมุนตามปกติปัญหาของปั๊มน้ำหอยโข่งเนี่ยหลักๆเลยก็คือสนิมปัญหาลองลงมาก็คือน้ำจ่ายไม่แรงก็คือส่วนใหญ่ก็คือ,คอตรงนี้มันจะมีล่องเล็กๆอยู่ในใบพัดสำหรับจ่ายน้ำเนี่นะครับ ไอ้ร่องเล็กๆเนี่ยถ้าเกิดมันอุดตันเนี่ยน้ำที่จ่ายออกแหละมันจะไม่แรงเพราะฉะนั้นไอ้ล่องเล็กเนี่ยมันต้องสะอาดเอาสิ่งสกรปรกออกจากล่องก็จะทำให้น้ำที่จ่ายออกมาเนี่ยแรงโดยโดยที่เราไม่ต้องหมุนน็อตตัวนี้ออกเลยนะครับทุกอย่างยังอยู่ปกติเราแค่ทำความสะอาด นี้เราก็ประกอบกับมาลองอีกครั้งนะครับเนครับตอนนี้คือใช้ได้ปกติแล้วนะครับปั้มทำงานปกติ อันนี้ผมจะจ่ายน้ําเข้าระบบนะครับเปิดน้ําเข้าปั๊มเปิดทางออก เราเปิดปั๊มนะครับครับเอาน้้ำขึ้นแรงมากครับตอนนี้น้ำอ,ออกเป็นขึ้นแรง